สวัสดีครับผมจินนะครับผมจาก eff two hand นะครับผม ครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผมแล้วก็การใช้งานด้วยนะครับผมของ อ่าจริงๆจะบอกว่ารีวิวเสียงก็ไม่ได้นะเพราะว่าตัวพวก noise gate เนี่ยมันจะไม่ได้มีเสียงนะครับผมเรียกว่าเป็นรีวิวการใช้งานแล้วกันนะครับผม Flamma Gate นะครับผมก็ใช้รหัส รุ่นว่า เอฟ ซี สิบ นะครับผม ครับก็มี control เดียวเลยนะครับผมก็คือ threshold นะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูการใช้งานนะครับผมแต่ว่ามีหนึ่ง toggle นะครับจะมี hard กับ soft นะครับผมอ่ะตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผมพูดถึงแบรนด์ Flamma อีกนิดนึงนะครับผมจริงๆผมจะพูด ในหลายๆคลิปเลยว่า Flamma เนี่ยเป็นแบรนด์จากจีนนะครับก็ทำตลาดใหม่แล้วก็ทำราคามาค่อนข้างจะดีนะครับผมราคาของเขาหลายๆก้อนเนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับผมที่เข้าไปดูเนี่ยตัวแทนบ้านเราเนี่ยก้อนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับผมจะเห็นว่า Flamma หลายๆก้อนเนี่ยจะใช้ราคาเดียวกันถ้าเยอะเลยนะครับผมก็คือใช้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับผมราคาเดียวกันเลยก็ถือว่าเป็น effect noise gate ที่ราคาไม่สูงนะครับใช้ได้ครับผมเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยครับผมเรากลับมาดูตัว housing อีกทีนะครับผมครับก็มีหนึ่ง แอล อี ดี บอกสถานะการใช้งานนะครับเปิดปิดครับผมก็มีหนึ่ง หนึ่ง footswitch นะครับผม อย่างที่บอกนะครับ control มี control เดียวเลยนะครับผมก็มี threshold นะครับผมแล้วก็ toggle หนึ่ง toggle นะครับมี hard กับ soft ตรงเนี้ยที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจครับผมซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยที่เป็นลักษณะ noise gate ที่มี control เดียวเนี่ยจะไม่ค่อยไม่มีไม่เจอ toggle นะครับผมอันเนี้ย Flamma ทำมาให้ด้วยราคานี้ด้วยก็ถือว่าน่าสนใจครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อการใช้งานกันดูครับผมเราจะวางไว้หน้าเสียงแตกนะครับผมสำหรับ noise gate เนี่ยต้องวางไว้หน้าเสียงแตกโอเคครับจะย้ายตำแหน่งกันนิดนึงครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปน้องๆซื้อไปนะครับผม noise gate เนี่ยต้องเอาไว้เอาไว้ก่อนเสียงแตกนะครับผมอย่างในตอนนี้ที่ผมต่อเนี่ยผมจะต่อแบบจากกีตาร์มาแล้วก็มาเสียบตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้าเสียงแตกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราผมจะลองอปิดก่อนนะครับผมว่ามันมีพวก noise เยอะไหมนะครับผม จะสังเกตว่าอ๋อมี noise เลยนะครับผม คอนเนคขนาดปิกอัพตัว hum นะครับผมผมจะลองใช้ปิกอัพตัวสิงนะครับผม อ่ะจี ครับจะได้ยินชัดเลยนะครับว่ามีสัญญาณแทรกเข้ามาค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งครับผมครับอ่ะลองเปิดใช้งานดู โอ้ครับค่อนข้างเงียบเลยครับผม อ่ะตอบสนองก็ค่อนข้างเร็วนะครับผมอ่ะคราวนี้เราลองเริ่มมาใช้ตรง threshold นี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม ครับถ้าเกิดปิดเนี่ยมันก็ ปิดหมดเนี่ยสัญญาณจี่ก็ยังเข้ามานะครับผม ผมแนะนำว่าให้เปิดในระดับที่ไม่ต้องเยอะมากนะครับผม กีตาร์ตรงนี้ผมจะบอกเป็นว่าเปิดเที่ยงเปิดสิบโมงเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงจี่เนี่ยมันแล้วแต่กีตาร์ของเพื่อนๆนะครับแต่ละตัวเนี่ยอาจจะปรับตรงนี้ไม่เท่ากันนะครับผมของผมเนี่ยเปิดมาเนี่ยสิบเอ็ดโมงเนี่ยเริ่มเงียบละครับผมผมจะลองดูให้เพื่อนๆเปิดมาในจุดที่มันเงียบสุดก็พอนะครับผมถ้าเลยกว่านี้บางทีมันจะทำให้ sustainer มันหายนะครับผมแนะนำว่าอย่างที่ไล่เลยผมค่อยๆไล่ อ่ะจุดเนี้ยเป็นจุดที่ค่อนข้างจะโอเคละ ไล่มาจนเจอว่ามันมันปิด noise ได้เราก็พอแล้วครับเรียกว่าลองใช้งานดู ครับอาจจะเข้าเข้าช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมตรงเนี้ยมันกีตาร์เรามันก็ยังเขาเรียกว่า sustainer มันไม่หาย แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเข้าช้าไปเนี่ยเราก็เพิ่มตรงนี้ได้นะครับผมที่การที่ผมบอกว่าเข้าเนี่ยก็คือการเข้ากำจัด noise gate นะครับผมเสียง noise เนี่ยมันถ้าเกิดอย่างเช่นตรงเนี้ยลองดูนะครับผม อ่ะกว่าจะเข้าก็แป๊บหนึ่งครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันเข้าเร็วมากกว่านี้ก็ค่อยๆเร่งไป อ่ะอันเนี้ย เข้าเร็วระดับหนึ่งละ หลังจากมันเข้าหลังจากที่เราปรับได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราเราก็ลองเล่นดูลองเล่นโน้ตยาวๆดูนะครับว่า sustainer เนี่ยมันหายไหมเสียงหางหางเสียงเนี่ยมันกุดไหมครับก็คือเราลองลากโน้ตดูสักโน้ตหนึ่ง เนี่ยจะเห็นว่าโน้ตค่อนข้างจะหายเร็วละ หมายความ sustainer มันโดน มันโดน noise gate เนี่ยกำจัดไปด้วยนะครับผม อ่า sustainer ผมหายถ้าเกิดว่ามันก็มันก็จะแลกกันนะครับผมถ้าเกิดว่า เราอยากให้มันเข้ากำจัด noise เร็วเนี่ยก็ต้องแลกกับ sustainer ที่หายไปนะครับผม ก็เสียงก็จะกุดหน่อยกีตาร์ ครับอ่า จริงๆตรงเนี้ยผมผมถือว่ายังรับได้อยู่ โอเคครับถ้าเกิดเราเปิดมากจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอาจผมจะลอง ถ้าเราเปิดมากๆเนี่ย เนี่ยเสียงกีตาร์ก็จะหายไปเลยนะครับผมตรงนี้เป็นไม่ได้เป็นความผิดปกติของ noise นะครับผม noise gate เนี่ยถ้าเปิดเยอะๆมันจะเสียงกีตาร์มันจะไม่ออกนะครับผม เนี่ยอันนี้เข้าเร็วแต่ว่าจะสังเกตเลยว่าอ่า sustainer มันหายนะครับผมผมลองเล่นโน้ตยาวๆค้างให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับผม เสียงแทบไม่ออกเลยนะครับผม เนี่ย หาย กลายเป็นเสียงสั้นเลย แต่ว่า gate แต่ว่า noise เนี่ยไม่มีเลยครับผมก็อย่างที่บอกเลยต้องแลกกัน ถ้าเกิดว่าเราจะเอากำจัด noise เยอะๆเนี่ยแต่ว่า sustainer หายเนี่ยจะโอเคไหมแต่โดยปกติที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่ ก็มักจะปรับแบบที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือปรับในจุดที่เรียกว่า มี noise บ้าง แต่ว่าหางเสียงหรือว่า sustainer เนี่ยมันยังไม่ได้หายเยอะนะครับผม ครับ ครับอันนี้ถือว่า sustainer หายนะครับผมหายเร็วไปผมจะลดมา ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับ noise gate นะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าเปิดในระดับที่เรียกว่า sustainer เราไม่หายเนี่ยจะดีกว่านะครับผมมี noise บ้างช่างมันนะครับผมมันจะไม่ได้มีเยอะมันถึงแม้มันจะเข้ากำจัด noise ได้ช้า แต่ว่า sustainer ไม่หายผมว่าตรงนี้มันทำให้ sound กีตาร์ของเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ noise gate ครับผมครับเท่าที่ลองนะครับผม noise gate ของ Flamma ก้อนนี้เนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมผมจะเขาเรียกว่า ให้คะแนนจากราคาด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพที่ที่ทำมาเนี่ยผมว่าราคาเนี่ย ทำราคามาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับกับคุณภาพประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมคราวนี้เรามาดูตรง hard นะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เหมือน sustainer เพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะ hard เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับ toggle ไปที่ hard นะครับผมมันจะเป็นเหมือนตัวยกระดับให้ อ่า เขาเรียกว่าการเข้าถึง noise noise gate เนี่ยเร็วขึ้นนะครับผมลองสังเกตดูนะครับอันนี้ hard นะครับผม อ่าแป๊บเดียวเข้าเลย ครับผมถ้ามาที่ soft พักหนึ่งนะครับผม ครับถ้า hard hard นี่เข้าเลยนะครับผมคราวนี้เราจะมาดู sustainer นะครับว่าหายไหม sustainer ก็ยังค้างอยู่นะครับเท่ากับ soft เลย อ่าใช้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้เข้าเร็วเนี่ยผมว่าเลือก hard ก็ได้นะครับผม อ่า sustainer ก็ยังอยู่ครบนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็มี toggle ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยครับผม ปรับ hard ก็ ยังยังเขาเรียกว่าเข้า sustainer ยังอยู่ แต่ว่าเข้าเข้ากำจัด noise ได้เร็วครับผม ตรงนี้ดีเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Flamma Noise Gate นะครับผมกับถ้าเพื่อนๆหา noise gate ราคาไม่แพงเนี่ยผมว่า Flamma เนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมผมว่าสำหรับมือใหม่และมืออาชีพเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้เน้นแบรนด์ไม่ได้ ไม่ได้บูลลี่ว่ามันมาจากจีนเนี่ยผมว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมทั้งราคาแล้วก็คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมก้อนนี้ผ่าน ถ้าอยากฟังคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมถ้าที่ช็อปผมมีของเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบมาลองให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ